สวัสดีครับผมพวกช่องไอเนี่ยครับ วันนี้จะมาเล่นเกมใหม่ของค่าย Garena ครับ เป็นเกมที่มีชื่อว่า Arena Breakout ครับผม โอเค มาเริ่มกันเลย Let's go พร้อมเตรียมของแล้วนะ ไปที่พื้นที่ไร่ ไปกัน เริ่มต้น ไปต่อ ตอนนี้เราหมดรอจับคู่ครับ แล้วก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องไอในด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม กดกันเยอะๆนะครับ กำลัง loading ครับตอนนี้ รอสักครู่ครับ นับถอยหลัง เริ่มได้ มาแล้ว ผมไม่ปรับแต่งมาด้วยนะ ก่อนอื่นอันนี้อะไรเนี่ยสติ๊กเกอร์ มันยิงอัตโนมัติ โอเค ขอดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ถัง โอเค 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 ได้ครับได้อยู่ ไปหนึ่งคนครับ ไหนไหนไหนเนาะ มันเป็นยังไงเนี่ย ไหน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  ไหนไหนไหนเอ่ย ไหนอะ นู่นเหรอ ไม่ใช่ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเพื่อน ขอเปิ้ลก่อน ทรัพย์สิน ว้าว กระสุน ปืนต่างๆ เก็บมาไว้ก่อน ค้นหาสิ โอ้มีคนยิงกัน ไม่เจอ โอ้ยเจอ โอเค ใช้ได้ ได้ครับได้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ โอเค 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 ถือว่าได้อยู่ครับ แต่มันของน้อยอะมีคนหรือเปล่า ไปดูกันต่อครับ ไม่ อันนี้เพื่อนใช่ไหมเนี่ย อือฮึ ตามเพื่อนมาก่อนตอนนี้ อันนี้เพื่อนหรือคนอะ เอ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เขายิงกันอยู่ครับตอนนี้เขายิงกันอยู่ ปล่อยสิบาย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  let's go โอ้น้ำเนี่ยนะ โอเคไปเฮ้ยคนยิงแล้วคนยิงกันแล้ว ข้างหน้าเดือดอยู่ข้างหน้าเดือดอยู่ เฮ้ย เฮ้ย วุดวุด ลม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  เอามาแล้วเหรอ เพื่อนเอาเลยเดี๋ยวขอตัวนี้ โอ้ย โอเค ไม่ใช่ ยิงกันยิงกัน เฮ้ยกระสุนหมดตอนนี้ไหมเนี่ยโอ้ยเกือบตาย มันเบาไป เรียบร้อยฮะ เกาะหนาเกินต้องเช็คหน่อยสิ มีอะไรบ้าง โอ้ สุด หยิบเลยครับเปลี่ยน เดี๋ยวนะ ไหนกัน AKM ปืนแทนที่อันนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็เอ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ใครยิงใครยิง โอ้ย โอ้ย ไปเฝ้าหน่อยนะ เดี๋ยวได้ เอาดูแซบก่อนดูแซบก่อน อันนี้อะไร เอามาสักอันนึงก่อน อันนี้หยิบขอเช็คก่อนตรวจสอบ โอเค หยิบมา กระเป๋าเต็มแล้วเหรอ เร็วชะมัดเลย โอ้โห นี่ก่อน โอเค เอาไงต่อไงต่อ อันนี้ขอย้ายไปก่อนแล้วกัน โอเค ตรวจสอบตรวจสอบตรวจสอบโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอามานี้โอเคครับสวย เมื่อกี้คือแม็กเรืออะไร ร่างกายก็ปกติดี มาสิมันได้ปกติ เดี๋ยวนะ มันไม่มี ผ้าพันแผล ใช้นี่ก็ได้ ลองเอว โอเคได้อยู่ เอาครบเลยเหรอ โอเคครับวันนี้ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงปกติแล้ว หรือเปล่า เป็นยานี่ก่อน เปลี่ยนได้มาเปลี่ยนตอนนี้ไม่ได้ เพื่อนทำอะไรอยู่นะ ไหนเพื่อนทำอะไร เดี๋ยวไปเช็คก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราผมอยู่นี้ นะ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปตรงโมเตลโอเคไปกัน มันตรงไหนตรงนู้นไป let's go ถือเคไปก่อนปลอดภัยกว่ามัน AK หรือ AKM เมื่อกี้มัน AKM ใช่ไหม โอเคครับ ไปกันก่อนดีกว่า ไปดูว่ามีของอะไรบ้างถือมีดไปก็ได้ ถ้าจะช้าขนาดนี้ไปเลย ข้ามโอ้ไม่ได้
Easy come, hard to go.
โอเค สู้อยู่งั้นเลยอุ้ย ไม่เสียงเชียร์หัวจัง อยู่ข้างหน้าแน่ๆเลย เห็นเสียงเธอเดี๋ยวนะ ผมว่าก่อนโอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เกมนี้คือแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แหละตาย ถ้าเป็นบอก Free Fire แบบนี้มันได้ไงมันแบบบูได้ อันนี้มันไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปดูฝั่งนู้น โอเค อ้าว ตันกลับ เหนื่อยอีกพักก่อน โอ้เสียง ไปกันต่อ อยู่ไหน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  อันนั้นมั้ย ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ตัวอยู่ไหน เสียงดังเกิน เกือบมันเกือบตาย แย่แล้วแย่แล้ว อะไรเนี่ย มันแม็กหมดเหรอ แย่แล้วมันไม่มีกระสุน ระเบิดไฟ เป็นไงบ้าง อยู่ไหนอยู่ไหน เราก็ โอ้ยมันเก่งเกิน แม็กหมดครับผม ทำไงดีนะ ก็ระเบิด ทำไงเดี๋ยวนะ มีดยังไม่มีดยังไม่มีดหรอ ไปกันเลย อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนอ้าวตายแล้ว ขอดูก่อนนะ ไอ้ลูกซอง โอเค เอาแทนนี่ก่อน โอเคครับแล้วก็ โอเคอันนี้เหมือนเดิมดีกว่า ทำไมได้ยินเสียงอะ เสียงคนเดินใกล้ใกล้ใกล้ ไอ้จริงด้วยจริงด้วย อยู่ไหน อัดหน้า โอเค ไปกันไปกันไปกันไปยิงไปยิงกัน อยู่ไหนอ๋อตายแล้ว โอ้ เมื่อกี้พอยิงเข้าหัวทีเดียวเลย โอเคของมันไม่ค่อยดีอะไร เอ้ย อ๋อเนี่ยเหรอ ให้ตรวจสอบ คุณสมบัติก็ใช้ได้ ทำไมกดไม่ได้อะ อ๋อเป็นอันนี้อยู่แล้วไงโอเคโอเคไอ้ยกระเป๋า ต้องค้นหานะซิว่ามีอะไรบ้างในกระเป๋า มันคืออะไร ตลับเมตร <laughs> แจ้งมาทำไมเนี่ย โอเค ได้กระเป๋าเป้มาแล้วครับ แล้วก็เอาหยิบมันนี่มาก่อนแล้วกันแล้วก็ อันนี้ เฮ้ยผมเจอเป็นยูซี่เลย อูซี่มันเอาอูซี่หรือยูซี่เนี่ย โอเคได้อยู่ เอาแทนนี้เลย เอ้ยไม่ใช่ โอเค เอามาแทนปืนนี้ แทน UMP โอเค มันใช้ง่ายกว่าครับเนี่ยนะมันยิงรัวแล้วก็มันยิงแบบเขาเรียกอะไรนะ มันยิงสายน้อยกว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ว่าสายน้อยกว่าหรือว่าสายแรงหรือว่ามันจะแรงกว่าเดิม ขอเก็บของแป๊บเดียว อันนี้เก็บยัง เหมือนจะยังหรือเปล่าโอเคยังเลย เก็บแม็กมา อันนี้มีกระเป๋าเพิ่มมาได้อีกช่องหนึ่ง ถือว่าเยี่ยมเลย นี่อย่าเดี๋ยวค่อย ผมว่าเก็บแบบน้อยๆก่อนแล้วกันผมว่ามันจะดีกว่า ปลดกระสุนออก ทำไมอ่ะ ถ้านำมาแล้วก็ ปลดกระสุนออกชิ้นนี้ชิ้นส่วนนี้ไม่สามารถปลดได้อ้าว ทำไมครับเนี่ย อ้าวไม่เป็นไร เก็บไปก่อนก็ได้ เอ๊ะกล่อง ตัวลองเช็คดูครับว่ามีอะไรอยู่ข้างใน โอเคได้อุปกรณ์ ในการ ปรับปืนได้อยู่ โอเคถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน มันกดตรงไหนอันนี้ มันกด เอาปรับยังไงครับ นี่เหรอ มันใช่ยังไงนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อย ไปดูกันก่อนว่าแถวนี้มีอะไรให้ สำรวจบ้าง ตื้อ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  ไม่เห็นนอนอยู่ตลอดเลยแต่คน สงสัยน่าจะเป็นลมแดดนะ อากาศมันร้อนเนี่ยช่วงนี้ โอเคได้ของครับ อันนี้คืออะไร สบู่ เอามาทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะในสนามรบเข้าสบู่ด้วยเหรอ เครื่องวิทยุ ทำไมแต่ละอย่าง <laughs> มันไม่มีกระเป๋าโอเคไม่เป็นไร เอาอะไรฝากไว้ที่มันนะ ถ้าเราเป็น สอง บล็อกมัน ไม่ได้ มันจะพอไหมเนี่ยโอ้ไม่พออีก โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำรวจในนี้กันต่อครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่า ถ้าเจอคนก็ดีครับ โอเคมีอะไรนะ เอ้ยโอเค โอ้โหโอเคได้อยู่ได้อยู่ เอานี่ก่อน หยิบมาหยิบมา ถือว่าไม่แย่ อันนี้แม็กเหรอ อันนี้แม็ก magazine 10 นัดของ F57 อันนี้ UC เอามาก่อน พื้นที่เต็มอ่ะ แย่จังเอาสบู่ไปอันหนึ่งก่อน <laughs> สบู่มันจะใช้เหรอ เอา โอเค เอา UC มา ได้อยู่ได้อยู่ UMP เหรอเอา UMP เอาเก็บไว้แต่ลูกซองผมยังใช้อยู่ไหม ไม่คือผมมีอยู่แล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นหรอกเดี๋ยวอันนึง ทำไมไม่เจอคนเลยนะ เอ้ยอ๋อประตู ไปดูกันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว ผมได้รับบาดเจ็บที่แขน สุดๆ ขออยู่กันครับ เลือดผม หายควบเลย หายเยอะเกินไปไหม โอเคครับแล้วก็รักษาได้ไหมอ๋อมันเต็มแล้วเนี่ย โอเคครับไม่เป็นไร ไม่เข้าใจนะว่าแบบจะชนะเกมนี้ได้ยังไง เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจอคนแล้วแล้วกันครับ โอเคครับ สรุปว่าเมื่อกี้ผมเดินไปที่ มันเป็นแบบแท่นอะไรสักอย่างครับผม แล้วมันเป็นแบบเหมือนไฟอะไรสักอย่างหนึ่งพอผมเดินเข้าไปมันก็จะนับถอยหลังแล้วอยู่ดีๆ มันก็ขึ้นหน้านี้ขึ้นมาครับ ปฏิบัติการเสร็จสมบูรณ์ โอเคครับมันเป็นการจะแบบงงมากเลยครับ แต่ก็พานี้มาให้ทุกคนดูเพียงเท่านี้ครับ ก็คือเกมนี้เป็นเกมยิงปืนที่ต้องแบบเดินไปตาม map เรื่อยๆครับ ต้องทำตามภารกิจประมาณนั้นครับผมสำหรับ part นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไอ้นั้นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ